วัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Sadednats Channel นะคะ ห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกับคลิปเปิดกล่อง unbox ต่างๆนะคะ น้ำหอมหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆเลยที่เน็ตเคยรีวิวเมื่อก่อนนะคะเพื่อนๆห่างหายไปนานมากๆเลยเน็ตเพิ่งกลับมาทำคลิปนะคะเพื่อนๆหวังว่าจะยังมีเพื่อนๆรับชมอยู่นะคะ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณ FC ที่ยังติดตามกันนะคะ ตั้งแต่รุ่นนู้นสมัยก่อนที่เน็ตเริ่มทำ YouTube นะคะเพื่อนๆเน็ตห่างไปเป็นปีกว่า 2 ปีเลยนะคะเพื่อนๆเน็ตไม่ได้กลับมาทำ YouTube เพิ่งได้กลับมาทำเนี่ยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เนื่องจากปัญหาสุขภาพนะคะเพื่อนๆเน็ตก็เลยบอกว่าเอ้ยหาอะไรทำดีกว่ากลับมาทำ ดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามนะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเน็ตลงคลิป short เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเน็ตทยอยทยอยลงก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้เขามีอะไรมาฝาก Pop Mart นะคะเพื่อนๆเราจะมาแกะกล่องสุ่ม Pop Mart กันนะคะเพื่อนๆเป็น art toy นะคะของศิลปินต่างๆ ของแบรนด์ดังต่างๆ ปกติเนี่ยจะเก็บสะสมเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีอย่างเงี้ยเนี่ยชอบตุ๊กตาหมีนะคะเพื่อนๆ แต่พอได้เข้าวงการ art toy แล้วแบบคือออกไม่ได้เลยจ้า ไม่น่าเลยนะคะเพื่อนๆแนทได้ไปเห็นคลิปของคุณซีศิวัตรนะคะกับของเอมมี่เนาะที่เขาเปิดกันนะคะ เปิดกันแล้วเป็นน้อง Molly ขึ้นมานะบอกเฮ้ยอะไรคือ Molly วะแนทก็ดูจนจบคลิปเลยนะเพื่อนๆ พอดูเสร็จ oh my god หยุดไม่ได้เลยเพื่อนๆ search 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 เลยเพื่อนๆว่า Molly คืออะไรน้องเป็นใครอะไรยังไงคือแบบโหแล้วทีนี้แนทก็ search หา Pop Mart ใน UK เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแนทอาศัยอยู่ในลอนดอนเนาะแนทก็เลย search search เขาก็มีอยู่ข้างๆไชน่าทาวน์นะคะเพื่อนๆมีน้องๆหลายคนเหมือนกันถามมาว่าร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน ร้านอยู่ติดกับไชน่าทาวน์เลยนะคะ เดินลัดเลาะข้างๆถนนใหญ่ติดกับถนนใหญ่เขียนไว้เลยค่ะว่า Pop Mart ป้ายใหญ่ๆถ้ามาเที่ยวที่ลอนดอนตรงนั้นก็เห็นเลยค่ะ เพราะว่าไชน่าทาวน์ใครๆก็รู้จักนะคะ แค่ search ว่าไชน่าทาวน์นะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ location นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้เราก็จะมาแกะน้องๆกันค่ะ อันนี้เป็นน้องๆที่แนทได้มาเป็นกล่องแยกนะคะ เพื่อนๆแนทซื้อแบบกล่องแยกมา แล้วก็จะมีแบบเซตใหญ่มาเหมือนกันค่ะ สั่งจากทาง Pop Mart Official มาเหมือนกันเนาะเป็นลังใหญ่เลยเพื่อนๆยังไม่ได้แกะเอาไว้แกะคลิปหน้านะคะ อันนั้นน่าจะใช้เวลานานกว่าคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็ว่านานแล้วนะเพราะว่าเมาส์มอยเมาส์มอยเยอะเหลือเกินเพื่อนๆนี่ค่ะแนทจะได้มาเป็นแบบกล่องแยกน้องๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นของ Skullpanda นะคะ แล้วก็จะมีของ The Monster นะคะลาบูบูเนาะแล้วก็จะมี พี่โนเจลลี่นะคะ บางกล่องเน็ตก็ได้เปิดไปนะคะทำเป็นคลิปช็อตช็อตช็อตเปิดไปเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเป็น 10-20 เลยนะ แล้วอีกบางส่วนที่เน็ตไปเล่นหยอดตู้มาเน็ตก็เปิดตรงนั้นเลย ไม่ได้อัดคลิปนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปนะคะ ก็เลยคิดไปคิดมาว่าเออไหนๆจะสะสมน้องแล้วก็ทำคลิปซะเลยดีกว่า นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะได้มีคริสต์มาสนะ Christmas Monster นะคะ แล้วก็ Skullpanda แยกมาเป็นตัวๆนะคะ อันนี้ที่เน็ตได้มาเนาะแล้วมีน้องคนนี้ด้วยนะ นี่ค่ะ Sweet Together นะคะเพื่อนๆ น้องชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ แต่มันเขียนว่า Sweet Together นะคะ น้องคนนี้นี่แหละค่ะ ถุงน่ารักเนาะใดๆคือถุงน้องน่ารักมากๆเลย มีหลายคอลเลกชันมากเลยนะคะ ถุงกระดาษของเขาก็ได้ อุ้ยเรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันค่ะวันนั้นจะได้ตัวไหนบ้างวันนี้ แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะ คนแกะก็มีความแบบตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนอันนี้หันให้ดูชัดๆนะ เรามาเริ่มจากน้องคนนี้ เอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นแนทบอกก่อนเลยนะว่า Skullpanda เซตเนี้ยแนทซื้อมายกเซตแล้วนะคะ มีน้องยกเซตแล้วนะ ฉะนั้นกล่องเนี้ยแนทขอแกะการ์ดนะคะเพื่อนๆ ขอไม่ลุ้นข้างในเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไป ถ้ามันซ้ำแน่นอนค่ะแนทว่าซ้ำกับกล่องที่แนทซื้อมายกเซตเผื่อจะเอาไว้แจกน้องๆ FC ในช่องนะคะ เพราะว่ามันซ้ำนะคะเพื่อนๆ นั้นมีหลายเซตเลยนะ มีน้อง Molly ที่เก็บจริงๆ คือจะมี Molly นะคะเพื่อนๆ มีน้อง Molly ที่แนทเก็บจริงๆ แล้วก็ Skullpanda ก็จะมีบ้างบางเซตปะปายมีเป็นเซตเซตหนึ่งค่ะ มีเซตหนึ่งแล้วก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่แนทไม่ได้เก็บสะสม แต่ว่าเห็นว่าน้องน่ารักดีนะแนทก็เลยเก็บมาเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้เก็บเป็นเซตนะคะ เหมือน Molly แต่ Molly อ่ะแนทจะเก็บเป็นเซตอยู่หลายเซตเลยเพื่อนๆ เอาง่ายๆคือแบบ หมดเยอะเหมือนกันนะ art toy อ่ะบอกเลยว่าแพงนะคะ เห็นกล่องกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยราคาสูงมากนะ ยิ่งอยู่ลอนดอนอย่าว่าถูกนะเพื่อนๆ แพงกว่าที่เมืองไทย แล้วใดๆคือแนทออเดอร์มาจากเมืองไทยอีกนะคะเพื่อนๆ2กล่อง2เซตใหญ่แล้วก็จะมี4กล่องเล็กเป็น Space Molly ล่าสุดนี้เลยค่ะ คอ2ของเขาเนาะแต่ว่าเพราะว่าที่อังกฤษไม่มีนะคะเพื่อนๆยังไม่เข้าไม่มีเลยแนท search แนทหาในเว็บอะไรก็ไม่ได้โซเอาโซเอาโซเอาแนทก็เลยสั่งกับร้านทางร้านที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวของมาถึงเนี่ยจะมาแกะให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะก็ลุ้นเหมือนกันนะเพื่อนๆ เอามารวมกับ Space คอแรกนะ Space คอแรกเนี่ยได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันนะ ไปแกะพร้อมกันในคลิปถัดๆไปนะเพื่อนๆเน็ตมี ทั้ง Skullpanda นะคะ แล้วก็มี Space Molly นะคะ แล้วก็จะมี Molly อีก มีหลายคอมากค่ะ Molly ที่เป็น X กับ Instinct Toy นะคะแนทก็ Instinct Toy นะแนทก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะ สั่งมาจากไทยเหมือนกันรอของก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรามาแกะน้องเลยดีกว่า นี่ตัวแรกนะ เรามาแกะตัวนี้กันเลยค่ะ
Okay, let's go.
นี่น้องจะเป็นยังไงนะ อุ๊ยเราจะได้ตัวไหนอะตื่นเต้นเนาะมันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เราลุ้นอุ๊ยถุงน่ารักมากๆเลยอะดูถุงดิเพื่อนๆยังไม่ดูการ์ดนะคะอันนี้อุ้ยดูถุงดูความแบบเข้าใจอารมณ์แล้วคนที่เขาแกะกล่องเขาเป็นอารมณ์รู้สึกยังไงแบบเข้าใจเลยค่ะเข้าใจเลยวันนี้น่ารักมากเลย รุ่นนี้น้องจะมีอยู่8 9 10 11 12 12ตัวนะเพื่อนๆนี่ค่ะมี secret อยู่1ตัวนี่ค่ะมี12ตัวนะคะ เรามาลุ้นกันว่าแนทจะได้ตัวไหนถามว่าอยากได้ตัวไหนก็อยากได้ทุกตัวนะคะเพื่อนๆแนทไม่มายเลยเพราะว่าน่ารักทุกตัวนะว่าดูดิน้องน่ารักทุกตัวเลยนะคะ เรามาดูกันว่าแนทจะได้ตัวไหน อันนี้แอบแกะนะคะคุณสายยังไม่กลับบ้าน แน่ๆอ่ะตึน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  เฮ้ยเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ ดูดิอุ้ยดูดิเพื่อนๆเดี๋ยวแนทจะเปิดให้ดู อุ้ย น้องน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม อุ้ยน้องน่ารักมากเลยมีอ cเซสซอรี่ไหมไม่มีนะคะเพื่อนๆข้างในจะมีแค่ถุงกันชื้นนะถุงกันชื้นของ Pop Mart นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีการ์ดของน้องนะคะว้าว Sweet Bean นะคะเพื่อนๆ Sweet Bean X Instinct Toy นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ X เหมือนกันนะน้อง X กับ Instinct Toy นะคะสังเกตว่า Instinct Toy จะเป็นพวกแบบ ตัวใหญ่ๆหน่อยค่ะเพื่อนๆจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นไดโนเสาร์เป็น เว็บเว็บแวมแวมเป็นเหมือนคริสตัลนะคะ Instinct Toy เขาจะออกมาแนวนี้นะคะอันนี้น้อง Sweet Bean ไป X กับเขานะคะก็เลยจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้อุ้ยน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆอุ้ยน่ารักเด้อว่าไป อย่านะคะอย่านะคะอย่าหลงเข้าไปนะคะใดๆคือเน็ตที่เน็ตยังไม่หลงเข้าไปคือยังไม่หลงเข้าไปที่ Cry นะคะเพื่อนๆ Crybaby ไม่อยากจะหลงเข้าไปเลยราคาแรงมากนะเพื่อนๆยกกล่องนี้เป็นหมื่นหมื่นกว่าเลยเพื่อนๆที่เนี่ย20,000กว่าเลยนะใน search ดูราคาแล้วเสี่ยงเจอของปลอมได้จ้า ใดๆคือยังไม่เข้าค่ะไม่เข้ายังไม่เข้านี่เรามาลุ้นตัวนี้กันค่ะเพื่อนๆตัวที่2อันนี้นะจะให้ชมน้องไปเรื่อยๆนะอันนี้ตัวที่2นะจะลุ้นการ์ดนะเราไว้รอแกะ กล่องใหญ่กันค่ะเพื่อนๆอันนี้นะจะแกะดีหน่อยเผื่อไว้แจกน้องๆนะคะ น้องๆในช่อง FC นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันซ้ำค่ะเพื่อนๆมันซ้ำแน่นอนนะเอาไว้จับเป็นของรางวัลนะคะ แจกกันไปนะคะ ดูซิว่าแนทจะได้อะไรตัวนี้ลุ้นการ์ดนะคะเพื่อนๆ Action Card นะคะแนทมีเป็นเซตใหญ่เลยนะเรารอลุ้นกันอันนี้เรามาลุ้น การ์ดกันค่ะว่าแนทจะได้ตัวไหนเพื่อนๆว่าแนทจะได้ตัวไหนไม่เคยหวัง secret เลยนะเพื่อนๆเวลาแนทไปดูช่องต่างๆที่เขารีวิว secret อะไรอย่างเงี้ย Secret เขาแตกคือเนี่ยแบบฉันอยากได้บ้างอยากมีบุญแบบนั้นบ้างคือคงจะบอมีนะคะ นี่ค่ะได้น้องตัวนี้ Movie Ticket นะคะเพื่อนๆได้เป็นน้องตัวนี้เหมือนโจ๊กเกอร์ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆน้องจะมี12ตัวนะคะรุ่นนี้มี secret อยู่1ตัวนะใดๆคือเน็ตได้ตัวนี้ค่ะโจ๊กเกอร์นะคะเพื่อนๆเหมือนน้องโจ๊กเกอร์อะปากน้องจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนน้องโจ๊กเกอร์ใช่ไหม คัมรีนสักอย่างนะคะเพื่อนๆชื่อน้องไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนี่ค่ะเป็นประมาณนี้เหมือนตัวตลกอะค่ะเพื่อนๆนี่แนทก็จะเก็บไว้นะคะขอไม่แกะนะกล่องนี้เพราะว่า ขอไม่แกะซองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเอาไว้แจก FC นะคะ ที่ติดตามนะเพราะว่ามันจะมีซ้ำแน่นอนเพราะแนทสั่งมาเยอะมากนะเพื่อนๆนี่ค่ะผ่านไปตัวที่2นะคะนี่มาลุ้นตัวนี้เลยคริสต์มาสลาบูบูนะ ลาบูบูเน็ตไม่ยังไม่ได้สั่งเป็นเซตใหญ่มานะเพื่อนๆแต่สั่งเป็นตัวใหญ่มาจ้า เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะว่าเน็ตจะได้ตัวไหนนะคะในคลิปหน้านะเพื่อนๆอันนี้เป็นคริสต์มาสนะคะคริสต์มาสลาบูบูเนาะ12ตัวนะคะ12ตัวเหมือนกันมันดูเหมือนเยอะเนาะเพราะว่ากล่องมันใหญ่เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นชัดไหม12ตัวจ้าแล้วก็จะมี secret อยู่นะคะถ้าเป็นน้อง3ตัวกระปุกกระปิกเนี่ยค่ะ secret เนาะนี่จ้ามาลุ้นดูว่าจะได้ตัวไหนน้องคนไหนได้ทุกตัวเลยค่ะแต่อยากได้ snowman น่ารักเนาะแต่ถามว่าถ้าได้ตัวไหนใดตัวหนึ่งเสียใจไหมไม่เสียใจค่ะอยากได้ทุกตัวแหละได้ตัวไหนก็ได้ตัวนั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้สะสมเป็นเซตนะแค่เอามาไว้ประดับไว้ให้รู้ว่ามีนะคะมีเด้อมีเด้อจ้าให้รู้ว่ามีนะคะเพื่อนๆอุ้ยเรามาลุ้นกัน ยังไม่ดูการ์ดนะเพื่อนๆคำหัว เป็นไอ้นี่หรือเปล่า มีอันเนี้ยมงกุฎอะเป็น king หรือเปล่าคะ น่าจะเป็น king นะเพื่อนๆหรือเปล่าวะเรามาลุ้นกันค่ะ ไม่ใช่อุ้ยเลยดาวบูบูเพื่อนๆได้ลาบูบูน่ารักมากๆเลยนึกว่าเป็น king แนทไปคำตรงเนี้ยค่ะต้นคริสต์มาสแนทนึกว่าเป็นมงกุฎเพื่อนๆไม่ใช่ลาบูบูนะคะอู้น่ารักมากเลยอุ้ยดูดิแก้มน้องแดงละเลือค่ะเพื่อนๆดูดิดูใกล้ๆโอ้เจ้าบู นี่ค่ะอยู่กับน้องสวีทบินนะคะ นี่น่ารักเนาะเข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะเพื่อนๆวงการนี้ โอ้น่ารักมากเลย แล้วก็น้องจะมีอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆมีการ์ดให้ด้วยนะคะ อ๋อมี accessory ด้วยนะคะเกือบลืมนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆกระจิ๋วดิวเดียวกระจิ๋วเดียวค่ะเล็กกระปิ้วหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้องระวังนะเวลาแกะกล่องของ Art Toy อ่ะเพื่อนๆของ Pop Mart อ่ะ บางตัวจะมี accessory ให้เราแบบนี้เราไม่รู้ ตอนแรกที่แนทแกะ Space Molly เพื่อนๆแนทเอาทิ้งแนทไม่รู้ว่ามีปืนเพราะไม่รู้รีวิว โอ้ตาเหลือกตะกุยตะกายหาเลยค่ะทีเนี้ยเอาทิ้งดีนะเก็บกล่องมาบ้านเอาทิ้งคือเอาทิ้งยัดลงกล่องนะคะเพื่อนๆแต่เอากล่องมาบ้านตอนที่ไปหยอดตู้เปิดเล่นใหม่ๆไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรว่าเขามี accessory อย่างนี้นะเพื่อนๆโอ้กระจิ้วหนึ่ง พวกคุณเอ้ยช่างทำเนาะ ใส่ยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ ไปถือค่ะ น้องข้างหนึ่งจะถือนี่ค่ะ เหมือนไม้อมยิ้มอะค่ะเพื่อนๆ อีกข้างหนึ่งก็จะถือ นี่ นี่ไม่รู้ใส่ถูกใส่ผิดแล้วทีนี้ เจ้าบู นี่ไง ใส่ได้แล้วค่ะสองข้างน้องจะถือเป็นเหมือนไม้ที่เป่าปี๊ดปี๊ดอะค่ะเพื่อนๆและอันนึงจะเหมือนแบบว่า sugar ค่ะ candy นี่ค่ะ น่ารักน่ารัก น่ารักจังเลยโหเจ้าบูอย่ามาตกฉันนะมีการ์ดด้วยนะคะเพื่อนๆน้องจะมีการ์ดเนี่ยค่ะ Christmas tree นะคะ ได้ลาบูบูมา น่ารักมากเลยนะคะ นึกว่าจะได้เป็น king ซะและโอ้ พูดถึงก็น่ารักทุกตัวเลยนะคะในเซตนี้แนทเก็บกล่องไว้ทุกตัวเลยนะคะที่เปิดเพื่อนๆเผื่ออนาคตอยากปล่อยน้องเนาะแต่ถ้าตัวไหนที่แบบสะสมเป็น Molly จริงๆก็คงไม่ปล่อยอะค่ะเอาจริงๆก็คงไม่ปล่อย <laughs> ตัวไหนก็คงไม่ปล่อยอะแนทว่าดูท่าแล้วคือแบบ ก็ชอบมันเนาะแต่ใดคือว่าเราชอบอุ๊ยเดี๋ยวจะเห็นการ์ดอันนี้อุ๊ยอันนี้ลืมบอกอันนี้เป็นพิโนเจลลี่นะคะเพื่อนๆพิโนเจลลี่จ้า เรามาดูกันว่าแนทจะได้ตัวไหนนะคะอันนี้4 8 12 12นะคะมี secret 2ตัวนะคะเพื่อนๆดู มี12นะคะโอ้ secret 2ตัวนะคะเรามาลุ้นกันว่าแนทจะได้ตัวไหนนะเพื่อนๆไม่ดูการ์ดนะไม่ดูการ์ดนะคะโอ้ accessory โผล่วะนิดนึง นี่ค่ะ ถ้าดานถุงน่ารักมากเลยเพื่อนๆเหมือนแบบถุงลูกอมถุงเจลลี่อ่ะเพื่อนๆอุ้ยน่ารักเนาะแค่ถุงก็กินขาดแล้วอ่ะเพื่อนๆส่วนมากตัวน้องจะอยู่อย่างนี้นะนั่งแล้วก็ขาจะอยู่อย่างเงี้ยเกือบทุกตัวเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าจะเป็นตัวไหนนะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะ เห็นสีฟ้าแวบๆ ทาดานไอโหล เลมอนชื่อแนทเลยเพื่อนๆเรียกแนทว่ามะนาวนะคะหรือว่าเลมอนนะถ้าคนอังกฤษนะถ้าฝรั่งเขาจะเรียกชื่อนี้กันนะคะเพราะว่าแนทหรือว่าเสด็จมันเรียกยากไปหน่อยนะเขาก็จะเรียกเลมอนเลมอนกันนะโอ้ยเหมือนได้ตัวเองเลยมะนาวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอู้น่ารักเนาะ มีการ์ดด้วยนะคะ นี่ค่ะการ์ดพิโนเจลลี่นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลย Envy นะคะชื่อน้อง Envy นี่ค่ะมี accessory ด้วยนะ น้องมี accessory ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บถุงก่อนนะคะ เก็บไว้ทุกอย่างเลยจริงๆ ความทรงจำดีๆ น้องมีเจ้าจิ๋วด้วยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะเจ้าจิ๋ว อุ้ยน่ารักจังเลยตะปุตะปินะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นใกล้ๆไหม เดี๋ยวนั้นเอานั่งข้างๆน้องนะคะ นี่ค่ะเจ้าจิ๋ว น่ารักจังเลย อุ้ยอะไรเนี่ย เรามาเปิดเจ้าบูต่อเลยค่ะเพื่อนๆ เอา Skullpanda ไว้สุดท้ายนะคะ นี่เป็น The Monster Fruit นะคะเพื่อนๆ เลมอนนะคะ ตัวหน้ากล่องจะเป็นนั่งอยู่บนเลมอนเนาะ แล้วก็ดื่มอะไรสักอย่างกับเป็ดน้อยนะคะเพื่อนๆ คอลเลกชันนี้ก็จะมี 12 ตัวเหมือนกัน 11 บวก secret 1 คอลเลกชันนี้นะ นี่ค่ะ 6 9 10 11 12 11 ค่ะ บวก secret 1 เป็น 12 นะ นี่จ้า เรามาลุ้นกันวันนี้จะได้ตัวไหนเจ้าบู บูก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ยสั่งตัวใหญ่มาเพื่อนๆเนี่ยสั่งเซตเล็ก โอ้ยไม่ใช่เซตเล็กสิ ทั้งเซตเลยเป็นเซตเจลลี่ของน้องค่ะ เซต fruity ของน้องอ่ะ ให้เป็นของขวัญพี่ชายนะ พี่ชายที่เมืองไทยนะคะเนี่ยกดสั่งที่ร้านที่ไทยให้เขานะเขายังไม่เปิดกันเลยเพื่อนๆเนี่ยก็รอลุ้นอยู่ว่าพี่เขาจะได้แบบ secret ไหมนะคะ ส่วนของแฟนพี่สาวส่วนของพี่สาวเนี่ยสั่งเป็น Skullpanda ให้นะ ปกติพี่เขาชอบ Molly นะเนี่ยอยากได้ Molly เซต Space มาก Space หนึ่งอะแต่ว่าทุกร้านหมดหมดเลยหายากมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเซต2มันออกมาแล้วไง มันก็เลยเริ่ม rare แล้วเพื่อนๆ เซตหนึ่งจะกลายเป็นแบบ rare item แล้วค่ะ นี่ accessory โผล่แล้วแหละ แต่แนทไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะ เจ้าบู ที่เปิดมานี่ ไม่เคยลุ้น secret เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่รู้อ่ะ ไม่คิดว่าดวงตัวเองจะถึงขนาดนั้นนะ ฝันแบบไม่กล้าฝัน <laughs> เคยเป็นกันไหมคะ เวลาเปิดกล่องสุ่มอ้าวเพื่อนๆดูดิ บู แน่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 เหมือนสงกรานต์เลยเพื่อนๆ ดูเสื้อน้องดิ อุ้ยมี accessory ด้วยนะ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว น่ารักเนาะ ตาหักเนาะ เขามากับกล้วยคู่ใจของเขานะคะ <laughs> อุ้ยตายแล้วมีจานรองด้วย นี่ค่ะ จานรองแล้วก็กล้วยอุ้ยหรือเปล่าวะ มันเป็นยังไงวะเนี่ย มีการ์ดด้วยค่ะเพื่อนๆ fruit รุ่นนี้น่าเก็บมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ banana นะ บานาน่านะคะเพื่อนๆ ชื่อน้องทะแนนน่ารักมากๆเลย นางจะยืนอยู่บนแท่นนะเพื่อนๆ นี่ค่ะขาน้องจะมีรูอยู่นะ มีรูอยู่งานดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ งานของ Pop Mart คือแบบดีงามมาก แล้วแบบ accessory นี่ก็จะมีประทับตาของ Pop Mart ทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วแบบ detail คือดีมาก สีเสือคือแบบดีมากนะให้ดูใกล้ๆอีกทีค่ะ ดูดิ ไม่ได้จกตานะเพื่อนๆ งานดีจริงๆ งานน้องดีมากค่ะ ดูดิ สุดยอดเลย ดูค่ะ ดูเจ้าบูของเรา ถือกล้วยแบบนี้ น่ารักไหมล่ะ น่ารักจังเลย น่ารักสุดๆไปเลย กรี๊ดเลย ฉันกรี๊ดเลย ตายแล้วขนาดนี้แค่กล่องแบบว่า กล่องแบบกระปุกกระปิกนะคะ ที่เอามาแกะในคลิปนี้เนาะ ถ้าแกะเซตใหญ่คือไม่บ้าตายไปเลยเหรอคะดิฉัน ตายแล้ว น่ารักไม่ไหว ถึงว่าเขาเสียเงินเสียทองกันเนาะ นี่ Pop Mart หาของมาล่ออีกแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ กล่องสุดท้ายของเราจะเป็น Skullpanda นะคะ น้องเซตนี้เป็นนี่แหละค่ะ เซตนี้แหละที่แนทซื้อให้พี่สาวที่เมืองไทยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถึงไม่ซื้อแบบว่า Molly เซตอื่นให้ เพราะว่าพี่อะมี Molly หลายเซตแล้วแนทเห็น เพราะว่าเขาแบบเซตรถอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อทั้งเซตเลยเขาแบบชอบ Molly มากเลยเพื่อนๆ แล้วแนทก็เลยอยากให้เขาลองเข้าวงการ Skullpanda บ้าง เพราะแนทคิดว่า Skullpanda ก็สวยเหมือนกันดูเรามาเห่าเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ บอกเลยว่างาน Skull นี่คือไม่แพ้เหมือนกันแบบราคาสูงเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ค่ะเรามาดูกันว่าแนทจะได้ตัวไหนนะ อันนี้มีแค่กล่องเดียวไม่ได้ซื้อเป็นเซตใหญ่มานะคะ ก็เลยไม่มายนะคะเพื่อนๆ อู้การ์ดออกมาแล้วเหรอ การ์ดอะไรอะยังไม่เห็นเลย ไม่ได้ดูการ์ดนะคะเพื่อนๆจริงๆ ไม่ได้ดูจริงๆท่านน้องจะมีทั้งหมด 12 ตัวนะคะ แล้วก็จะมี secret 1ตัวนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแนทจะได้ตัวไหนมาครอบครอง เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆแนทมีรถของ Molly ด้วยนะ เซ็ตรถแนทได้มา4ตัวนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้รถชมพูเลย แต่ต้องไปตามล่าต่อนะคะเพื่อนๆ ว่าจะได้ไหม อุ้ยอันนี้ได้เป็นตัวอะไรอะเพื่อนๆดู ท่าเดนหันหน้ามาทางตัวเองเฉย อุ้ย เปิดมาตัวแรกได้ราชินีเลยอ่ะเพื่อนๆ ตัวตึงอยู่นะ ตัวเนี้ย ดูดิ เปิดมาตัวแรกนะได้ราชินีเลยเพื่อนๆ โอ้ตายแล้วผู้โชคดีเถอะว่าหมานหมานอยู่นะคะเพื่อนๆ เหมือนเล่นไพ่เลยอารมณ์ <laughs> มันหมานอยู่ด้วยจ้า นี่ค่ะ เป็นการ์ดของน้องนะคะ สเกลแพนด้านะคะ นี่ค่ะ เป็นการ์ดราชินีนะคะ น่ารักอะ่ะ ถือว่าดวงยังดีอยู่นะคะ ไม่ได้แบบ secret ก็ได้ตัวตึงอยู่นะ แต่ละตัวคือแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่เรามาใส่หัวใจน้องกันค่ะ หัวใจข้างหูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวตึงค่ะ ตัวตึง ดูตัวตึงของเรา นี่ ราชินีค่ะ หยุดนะ เจ้าจงหยุดเดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> บ้าไปแล้วนะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ ดู detail ของน้องดิ โอ้ ดูข้างหลังให้ดูข้างหลัง ดูค่ะ มีความสง่ามากๆเลยค่ะ ดูผืนเสื้อเขาค่ะ ผ้าคลุมเขาค่ะเพื่อนๆ แบบว่าโอ้โหอลังมากเลยราชินี อุ้ยถือว่าปังอยู่นะเพื่อนๆ แนทได้แต่ตัวแบบว่าดีๆอ่ะ พูดง่ายๆ ตัวแบบว่าไม่ขี้เหร่อ่ะเพื่อนๆ ได้ทั้งตัวตึงได้ทั้งตัวแบบน่ารักน่ารักอ่ะ แต่ใดๆคือแนทคิดว่าน้องๆน่ารักทุกตัวนะคะ แต่ก็จะมีบางตัวบางคอลเลกชันที่เราไม่อยากได้ แต่ว่าเราจะมักจะได้ จะเป็นกันไหมคะ พวกเราที่เปิดกล่องนะคะ ส่วนมากจะเจอ แต่ใดๆคือกล่องที่แนทสุ่มมา ได้ตัวน่ารักน่ารักทุกตัวเลยเพื่อนๆ อุ้ย เลิศอะดูดิ ปังไม่ไหวเพื่อนๆ ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว ดีใจจังเลยอะดีใจดีใจ โอ้ย แต่เหลือตัวนี้ที่แนทไม่ได้เปิดนะเพื่อนๆ แนทรอเอาไว้แกะเซตใหญ่เนาะ ไม่อยากแกะแบบน้องเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้แจกนะคะ อย่างที่บอก อันนี้เดี๋ยวแนทก็จะเอาไปเก็บรวบรวมไว้กับกล่องที่เคยเปิดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ใดๆคือแบบ น่ารักมากเลยดูดิ แต่ละตัวคือแบบโอ้ยน่ารักไม่ไหวนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เรามาเปิดอีกอันนึงดีกว่า ตอนแรกว่าจะจบคลิปและคิดไปคิดมาเปิดกระเป๋า Molly เลยดีกว่าเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าดีไหม เปิดกระเป๋า Molly ไปเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ไหนๆจะยาวและคลิปเนี้ยแนทไปเอากระเป๋าน้อง Molly มาเปิด ไปด้วยกันเลยดีกว่า กระเป๋าที่แนทซื้อมานะ ซื้อมาจากลอนดอนนะ เป็นกระเป๋าเก็บของของน้อง Molly นะคะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่า จะเปิดแบบว่า <laughs> จะวางโชว์ได้ไหมเนี่ยไม่รู้เพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆ เราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะหน้าตานะ เรามาเปิดกระเป๋าน้อง Molly กันไปด้วยเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ไหนๆจะยาวแล้ว เรามาดูว่าแนทจะได้อันไหนนะคะ นี่ค่ะแนทจะได้อันไหนวะซานก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นกระเป๋าเก็บของของน้อง Molly เรามาดูกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหนข้างในนะก็ยังไม่ได้ดูนะคะอันนี้แนทได้มาในราคาประมาณ 47 ปอนด์นะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ เกือบ 2,000 นะคะเพื่อนๆประมาณเนี้ย เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าน้องจะเป็นยังไง จะช่วยแค่ไหนนะคะ เรามาลุ้นกัน เห็นปุ๊บคือแบบอยากได้เลยอ่ะเพื่อนๆอยากได้มาไว้วางของไว้เก็บของเลยค่ะ หอมหนังมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอมหนังน้องมากมีถุงกันชื้นด้วยนะคะมีถุงกันชื้นหล่นออกมานี่ค่ะแล้วก็มีโฟม ทาดานมาดูกันค่ะ นี่ ทาดานนี่ค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่ค่ะขออนุญาตวางนี่ค่ะเพื่อนๆทาดานเห็นไหม นี่เรามาดูกันค่ะว่าเน็ตได้อะไร โอ้อันนี้จะเป็นชั้นนะคะเป็นกระเป๋าเดี๋ยวเน็ตขอประกอบก่อนนะคะเพื่อนๆขอประกอบน้องก่อนนะมีสามอันนะเพื่อนๆมี3อัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้า โอ้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะเพื่อนๆ กระเป๋า แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะอันนี้ซื้อมาจากช็อปนะคะเพื่อนๆทรงเหมือนกระเป๋าเดินทางกระเป๋าอะไรสักอย่างกระเป๋าเก็บของค่ะเหมือนคลังสมบัติอะเพื่อนๆใดๆคือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ไอ้ก็เลยแบบอุ้ย โดนฉันละ ราคาไม่ถึง 2,000 นะเพื่อนๆแน็กก็เลยแบบฟาดมาเลยนะ น่ารักไหมเพื่อนๆน่ารักเนาะมีซองกันชื้นตั้งส่งซองเพื่อนๆ เรามาประกอบกันดีกว่าค่ะ มาดูซิว่าแนทจะประกอบได้ไหม นี่ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ทาดานกระเป๋าน้องจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอาไว้เก็บของจะเขียนว่า Molly นะคะตรงนี้อู้คือหนังดีมาก หอมมากค่ะเพื่อนๆใดๆคือหอมหนังน้องมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะเป็นออกวินเทจวินเทจหน่อยนะเพื่อนๆเอาไว้ตั้งโชว์แล้วว่าเก็บของข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ครับที่เปิดก็จะเหมือนเปิดกระเป๋านักเรียนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แนทประกอบแล้วนะคะก็จะมี2ชั้นแบบนี้นะคะข้างในโล่งๆเลยเอาไว้เก็บของใส่ของนะคะเพื่อนๆใดๆบลาบลา สรรหาซื้อเข้าไปค่ะ สรรหาจริงๆค่ะนี่ถ้าได้นี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปลันลาพอสมควรนะคะคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆกับแกะกล่องเต็มบล็อกนะคะของทั้ง Pop Mart แล้วก็ของทั้งแบบว่าเซตที่แนทมีนะเอาไว้เราเอาไว้ลุ้นกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sadednats Channel ด้วยนะคะไว้จะพาแบบมารีวิวแกะกล่องทำนู่นทำนี่น่ารักน่ารักไลฟ์สไตล์ของแนทนะคะไว้ติดตามไว้รอติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะบ๊ายบายฝันดีแหละคืนนี้